โอ้โหนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชโอ้โหตื่นเต้นมากจะพามาดูที่เชิงเขานี่นะครับนี่ข้างหลังผมนี่วิวภูเขาสวยๆเลยอยู่เชิงเขาง่ายๆแล้วก็ติดถนนลาดยางด้วยแปลงละไร่2ไร่อยู่ที่นครนายกบอกกันเลยนี่มาอยู่กับเจ้าของใจดีของเราอยากรู้เป็นยังไงไปดูกันเลยคุ้มค่าแค่ดูก็คุ้มแล้วไปเลย นี่ดูบรรยากาศผมพามาดูบรรยากาศโดยรอบเลยนี่ข้างหน้าติดถนนลาดยางด้วยนะครับดูภูเขาก่อนนี่จะสงกรานต์แล้วนะนี่จะสงกรานต์แล้วภูเขายังได้ขนาดนี้หายากนะครับที่บรรยากาศจะสวยๆขนาดนี้นี่ที่ด้านหลังนี่เองนี่ติดภูเขาพูดง่ายๆอ่ะไปเดี๋ยวไปถาม เจ้าของใจดีของเราว่ามันจริงไหมที่ตรงเนี้ยแล้วมันเป็นโฉนดปลอมหรือโฉนดจริง ซื้อแล้วจะโกงเราหรือเปล่าไปคุยกัน ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้ง3ท่านเลยนะครับโอ้โห ยินดีที่ได้มาเที่ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวถามก็เลยถ้ามารีวิวเสร็จนี่ขอฟรีสักแปลงได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้ครับ
<laughs> โอ้ยนี่จะเป็นลมเลยใช่ไหมครับ
<laughs>
ขอแนะนำตัวสักทั้ง3ท่านสักนิดสิครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ แล้วก็ทางซ้ายของผมเป็นพี่นาทีครับ เป็นหุ้นส่วนโครงการนะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ทางขวาคุณนุชครับ เป็นหุ้นส่วนโครงการเหมือนกัน
อ้าวสวัสดีทั้ง3ท่านครับโอ้โหบรรยากาศสวยๆอย่างนี้แล้วอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยครับ
อยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกครับ
ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกว่าแต่ตรงเนี้ยธรรมชาติที่มันเขียวๆอย่างเงี้ยแล้วอยู่ใกล้ๆช่วงสงกรานต์จริงไหมครับ
จริงครับนครนายกนี่เขียวทั้งปีครับ
เราไม่ได้มาถ่ายทำเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ นี่กลางเมษาเลยครับร้อน
จะเข้าสงกรานต์อยู่แล้วเสียงอะไรนะจิ้งหรีดจักจั่นหรือเปล่า
ๆน่าจะใช่นะครับ
เสียงจักจั่นเลไลร้องเนี่ยอยู่ในป่าละงมเนี่ยนะครับตรงนี้มันห่างจากตัวจังหวัดนครนายกไกลไหมครับ
อุ้ยแค่7 กิโลครับ ขับรถไปไม่เกิน10
เยอะ
นาทีถึงตัวเมืองครับ
เนี่ยนะครับแล้วผมถามก่อนที่สวยๆอย่างเงี้ยที่เห็นไว้เนี่ยที่เรามาไถเรามาปรับที่เนี่ย มันเป็นโฉนดสีอะไรแน่ๆเลย
เป็นครุฑแดงนสสี่จอครับ
อันเนี้ยคนกลัวผมก็กลัวจริงใช่ไหมครับ
จริงครับ เดี๋ยวเราไปดูหลักหมุดหลักเขตกันได้เลยครับ
ไม่เหมือนที่มันมีข่าวนะเอาสปก.มาขายไม่มีอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่มีครับ เป็นครุฑแดง100%ครับ
โชว์โฉนดให้ดูได้เลยค่ะ
คือง่ายๆไปโอนที่สำนักงานที่ดินแล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้เลย
แน่นอนครับ
แล้วถ้าเกิดซื้อแล้วเนี่ยวันหนึ่งเขาถูกเวนคืนล่ะ
ไม่มีครับ เราการันตีคืนเงินให้ได้เลยครับ
สบายใจได้เลยนะครับ
ครับผม
ผมเดาก่อนนะผมเดาอย่างเงี้ยนะฮะตารางวาอย่างเงี้ยอยู่ที่นครนายกเมืองแห่งภูเขาแล้วก็ใกล้กรุงเทพจากนี้ไปกรุงเทพกี่กิโลนะครับ
ประมาณสัก80-90 โลได้ครับ
มาทางรังสิตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมเดาเนี่ยตารางเมตรหนึ่งเนี่ยหรือตารางวาหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆตารางวาดีกว่าตารางวาหนึ่งน่าจะประมาณสัก 15,000 อ่ะ
จริงๆ แถวเนี้ยก็ต้องบอกว่ามีตั้งแต่ 8,000 ถึง 15,000 นะครับ
แล้วของเราก็ 15,000ใช่ไหมครับ
วิวสวยๆ แบบเนี้ยครับของเราเนี่ย ราคาโครงการเนี่ยเราทำราคาย่อมเยาที่สุดนะครับ เริ่มต้นเพียง 5,900 บาทครับ
พูดเป็นเล่นนะครับ
พูดจริงครับ
เท่าไหร่นะฮะ
5,900 บาทต่อตารางวาครับ
มีจริงใช่ไหมครับ
มีจริงครับ
แปลงเล็กสุดของเราเท่าไหร่
ปัจจุบันอยู่ที่1ไร่1งานครับ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยแล้วค่อยถามว่า1ไร่1งานราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับไปเดินเดินพาผมเที่ยวหน่อยสิครับ
ได้เลยครับ
ว่าแต่แปลงไหนที่จะยกให้ผมเนี่ย
แปลงนี้เดี๋ยวยกให้ในราคาพิเศษเลยครับ
<laughs> ต้องมีราคาพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
กระเซาเย้าแย่กันไปนะครับเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้ช่วงเที่ยงนะผมว่าอากาศมันร้อนในช่วงฤดูร้อนแต่มันก็ไม่อบอ้าวมากใช่ไหมครับ
จริงๆแปลงนี้เป็นแปลงเชิงเขาลมโกรกครับก็จะมีลมอย่างเงี้ยครับเห็นธงเนี่ยจะสะบัดอย่างนี้ทั้งวัน
เนี่ยนะครับโอ้เดี๋ยวดูธงสีส้มมานะฮะตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้1ไร่1งานครับจะติดถนนสองฝั่ง
ติดถนนสองฝั่งด้วย
ใช่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวผมแงะไปเห็นข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมบินโดรนให้ดูด้วยมันมีชุมชนทั้งนั้นเลยนี่ครับ
ใช่ครับข้างเคียงเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นพระพายฟาร์มคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ทำพวก ผักออร์แกนิกแล้วก็ด้านซ้ายด้านตรงข้ามฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นชุมชนเป็นบ้านคนแล้วก็มีน้ำมีไฟพร้อมครับแปลงนี้
แล้วข้างหน้าเราเนี่ยติดลาดยางด้วยที่สำคัญ
ใช่ครับ
ที่ผมพูดไปหลายๆครั้งนะครับ ไปนครนายกไปทางไหนซ้ายหรือขวาออกถนนเนี่ยครับ
ออกไปทางขวาครับ
ทางขวาแล้วทางซ้ายไปไหนครับ
ทางซ้ายเนี่ยเราก็จะออกไปทาง
ภูลึงคาเฟ่
เป็นภูตะลึงคาเฟ่แล้วก็ออกไปทางเส้นวังรีรีสอร์ทครับ
ที่ภูตะลึงอะไรนะภูอะไรนะ
ภูตะลึงคาเฟ่ครับ
เคยได้ยินแต่ภูกระดึงอันนี้ภูตะลึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่จริงๆเขาดังดังมากๆในนครนายกเลย
ใช่ครับ
จากนี้กี่กิโลครับ
จากนี้ไปน่าจะ2-3 กิโลคือจริงๆภูตะลึงคาเฟ่เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาเลยครับจะเป็นวิวเขาเดียวกันกับแปลงของเราเลย
ภูเขาของเรานี่มีชื่อไหมครับเนี่ยครับ
เขาทุเรียนเขาน้อยครับ
เขาทุเรียนเขาน้อยแล้วถนนที่วิ่งผ่านหน้าของเราเนี่ยชื่อถนนอะไร
ก็คือถนนเขาทุเรียนเขาน้อยเลยครับ
ชื่อเดียวกับภูเขาเลย
ใช่ครับ
แปลงที่เรายืนอยู่เนี่ยครับพื้นที่เท่าไหร่เดี๋ยวถามอีกรอบหนึ่ง
1 ไร่ 1 งานครับ
เอาตรงๆเลยราคาเท่าไหร่ครับถ้าคูณเข้ามาแล้วคูณเท่าไหร่ตาราง
2.95 ล้านบาทครับ
มันตกตารางวาเท่าไหร่เที่ยวฮะ
5,900 บาทครับ
ตรงนี้นะครับ2 ล้านกว่าบาทได้อย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาผมไปดูมุมอื่นอีกได้ไหมยิ่งไปมุมสูงยิ่งดี
ได้ครับเดี๋ยวเรามีที่เชิงเขาแบบ
อ่ะไป
rare item โฉนดคุดแดง100%ครับ
โอเคแล้วผมถามอีกนิดนึงที่ของเราในยันตีนภูเขานั่นเลยแล้วเลยขึ้นไปเขียวๆนั่นเป็นที่อะไรครับ
จะเป็นที่ของเขตป่าไม้แล้วครับเพราะว่าสุดเขตโฉนดเนี่ยมันไม่ได้ติดกับใครแล้ว
แสดงว่าเราไม่มีการที่ไปบุกรุกป่าไม้
ไม่มีครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ที่คุยกันนะเห็นหน่วยราชการมากันเต็มเลย
ใช่ครับจะมีกรมทรัพย์กรมที่ดินอบตอบจตอนมารางวัดสอบเขตเพื่อที่จะลงหมุดนะครับเขาก็จะต้องมีมาชี้เขตแดนให้เราว่า โฉนดเนี่ยหมุดเนี่ยลงถึงตรงไหนนะครับ
มาการันตีแสดงความถูกต้องอย่างนี้คนจะซื้ออย่างเงี้ยครับที่อย่างเงี้ย
แน่นอนครับ
เขามาดูปุ๊บเขาชอบเนี่ยเราสามารถแสดงเอกสารให้ดูได้ไหมครับ
สามารถครับ
นี่นั่นใช่ในแบบเราใช่ไหมใช่รถใช่ไหมครับ นั่นลาดยางเลยนะรถที่วิ่งอยู่นะครับ แสดงว่าตรงนี้แล้วเหลือไม่กี่แปลงแล้วด้วย
ใช่ครับ
ช้าก็อดเหมือนเดิมที่อย่างนี้มีคนมาจับจองเยอะ อ่ะไปเดี๋ยวเดินไปข้างบนกันนิดนึงนะครับจะได้เดินไปคุยกันไปดีกว่าจะได้ไปดูวิวสวยๆกันนะครับ แล้วหน้าฝนฤดูฝนเนี่ยฝนแถวนี้เป็นไงบ้าง
ก็หน้าฝนเนี่ยจะเป็นจริงๆจะเป็น high season ของนครนายกเลยครับเพราะว่า แถวเนี้ยก็จะมีทั้งเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาลิกานะครับน้ำก็จะสวยืนะครับจากเขาเนี่ยจริงๆเนี่ย
อ ม
ด้านหน้าแปลงเนี่ยจะเป็นลำรางนะครับมันก็จะมีทางน้ำของอบตที่จะเป็น ลำรางน้ำหน้าแปลงก็จะมีน้ำอยู่หน้าแปลงด้วยครับถ้าเป็นหน้าฝน
อ่านครนายกเนี่ยเขาว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติน้ำตกอะไรนะเมื่อกี้อะไรกากานะอีกา
สาลิกาครับ
สาลิกา
ใช่ครับ
แซวน้ำตกซะแล้วไกลไหมครับจากนี้ไป
ประมาณ9กิโลครับ
9 กิโลแล้วอะไรเขื่อนขุนด่านนะ
เขื่อนขุนด่าน11กิโลครับ
จากนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากตัวแปลง
แล้ว ปรากฏว่าวันหนึ่งหน้าฝนเขื่อนขุนด่านแตกมาสมมติเฉยๆนะ
ครับ
เราท่วมไหม
ไม่ท่วมครับ
เกี่ยวกันไหม
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าที่ที่เรายืนอยู่อะครับ สูงจากน้ำทะเลเนี่ยประมาณ30เมตรฉะนั้นเนี่ยนครนายกตำบลเขาพระเนี่ยการันตีน้ำไม่ท่วมตลอดชีวิตแน่นอนครับ
แล้วนอกจากน้ำไม่ท่วมอันนี้ไม่กลัวละผมเชื่อว่านครนายกน้ำไม่ท่วมเพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้น้ำตกบางทีน้ำไหลหลากน้ำป่าไม่ค่อยมีแต่ลูกเราเนี่ยน้ำตกเขาเรียกว่าอะไรนะภูเขาอันเนี้ยมันจะมีปัญหาน้ำป่าไหลหลากไหมครับ
ไม่มีครับจริงๆจริงๆทางน้ำของภูเขาเนี่ยมันจะลงฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ด้านหน้าแปลงติดลาดยางเนี่ยมันจะมีลำรางวิ่งเลียบทั้งเส้นเลยครับ
อืม โอเคครับ
ก็จะมีทางระบายน้ำของหลวงจากภูเขาลงมาด้านล่างไม่ผ่านแปลงที่ดิน
ไม่ใช่หรอกที่ผมถามเซ้าซี้ ซ้ำซากเพื่ออะไรท่านผู้ชมจะได้สบายใจ
ครับสบายใจได้เลยครับ
พอเขา อย่างนี้ผมลืมเดี๋ยวผมจะลืมผมถามเบอร์ไว้ก่อนถ้าเกิดคนสนใจโทรมาเบอร์อะไรครับเนี่ย
0919289295
อีกสักครั้งหนึ่งสิครับ
0919289295ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวดูกันแปลงที่เรายืนอยู่นี่เมื่อกี้ที่บอกแปลงไหนนะที่บอกว่า2 ล้านกว่าแปลงที่เรายืนใช่ไหมฮะ
แปลงที่เรายืนอยู่นี้เลยครับ
มีกี่แปลงครับเนี่ยครับที่แปลงเล็กๆนะฮะมีกี่แปลง
จริงๆแปลงเล็กๆเหลืออยู่แค่2แปลงแล้วครับ
1 ไร่ 1 งานกว่า
1ไร่1งานทั้ง2แปลงครับ
มีแปลงนี้และแปลงไหนอีกครับ
จริงๆจะเป็นแปลงฝั่งตรงข้ามนี่ครับ
แปลงนี้กับแปลงนู้นแล้วแต่นะแปลงนู้นก็ได้ต้นไม้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วไฟฟ้าเรามีหรือเปล่า
ไฟฟ้าเดี๋ยวเราขยายเขตมา จากถนนลาดยางเข้ามาด้านในให้เลยครับ
เอาง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคือตอนนี้ไฟฟ้ามันอยู่ถนนลาดยางข้างหน้าเราหมดแล้วเหลือขอขยายเขตเข้ามาข้างในก็จบหมดแล้วผ่านหน้าแปลงทุกแปลง
ใช่ครับ ครับ
แล้วประปาล่ะครับ
ประปาเดี๋ยวเราจริงๆทำเรื่องใบอนุญาตขอเจาะบาดาลเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเจาะบาดาลเป็นขึ้นถังแชมเปญนะครับมี ถังกองหินปูนเพื่อที่จะใช้อุปโภคบริโภคได้
อื
นะครับแล้วก็ต่อประปาถึงหน้าแปลงทุกแปลงครับ
ม อ่า
ในส่วนของประปาเนี่ยทำเสร็จเนี่ยเราก็จะยกอบตนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็จะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟกับรัฐบาลได้เหมือนปกติครับ
เดี๋ยวนิดนึงผมกลัวว่าผมเข้าใจไปเองแปลว่าเราลงทุนในการเจาะ submerse pump บ่อบาดาลให้ทั้งหมดตั้งถังแชมเปญทั้งหมดแล้วก็แจกจ่ายน้ำภายใน เรียกว่าโครงการเราทั้งหมด
ใช่ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเมื่อเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ยกให้หน่วยงานราชการคืออบต
ใช่ครับ
แล้วอบตเขาจะมาเก็บค่าน้ำจากเรา
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวปัญหาที่จะตามมาจากการเก็บค่าน้ำหน่วยการเก็บก็เป็นหน่วยของราชการทั่วไป
ไม่มีครับ ใช่แหละครับ
โอเครู้แล้วล่ะสบายใจน้ำมีไฟมี แล้วถนนข้างในโครงการเราสาธารณะไหมครับ
สาธารณะทั้งเส้นครับที่เป็นถนนในโครงการ
ทั้งหมดเลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมีมุมไหนพาผมไปเดินดูอีกครับ
ครับจริงๆจริงๆเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับจะเป็นวิว
จะเดิน สวยสวยไหมไม่สวยไม่ขึ้นสวยไหม
สวยที่สุดในแปลงนี้ก็ต้องด้านบนครับ
โอเคครับต้องเราบอกก่อนไม่สวยไม่ขึ้น
<laughs> สวยแน่นอนครับ
<laughs> เล่นตัวเล่นตัวไปเลยครับผมตามพี่ทั้งสองท่านไปเลย
ครับ
ระหว่างเดินไปผมจะถามคำถามไปบางคำถามว่าสมมุติเราชอบเนี่ยแปลงที่บอก1ไร่1งานอะไรอย่างเงี้ย2 ล้านกว่าบาทแล้วถ้าเกิดคนมาชมปุ๊บปรากฏว่าชอบวางเงินจองวางเงินมัดจำอะไรกันยังไง
จริงๆวันที่มาดูแล้วชอบอะครับจองอยู่ที่50,000 บาท
50,000
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานัดทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับพร้อมกับวางมัดจำให้ครบ 20%นะครับแล้วก็ไปโอนที่กรมที่ดินกันเนี่ยก็คืออีก 80%ครับผม
ผมเรียบเรียงใหม่ก็คือง่ายๆมาชมแล้วชอบเนี่ยวาง 50,000 บาท
ใช่ครับ
สำหรับเบื้องต้นก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็นัดกันมาทำสัญญาวางให้ครบ 20% เอาง่ายๆ
ใช่ครับ
2 ล้านสมมติ2 ล้านก็ 200,000 เมื่อวางครบ 20% แล้ววันที่ไปที่สำนักงานที่ดินไปยื่นหมูยื่นแมวกัน
ครับ2 ล้าน
เอา
20%จะ400,000แล้วก็ไปยื่นหมูยื่นแมวที่กรมที่ดิน1.6
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ล้านครับ
เมื่อกี้ตกเลข
<laughs> ครับผม
20% เสร็จแล้วก็ที่เหลือไปชำระที่สำนักงานที่ดิน
ใช่ครับ
หมูไปไก่มาเงินไปโฉนดมา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเงินไปโฉนดไม่มาได้ไหม
ไม่ได้ครับเราสลักหลังให้ครับเงินมาปุ๊บโฉนดเปลี่ยนชื่อทันทีครับ
ต้องมีโฉนดแน่นอน อ่ะโอเคทีนี้ผมมานี่ผมสุ่มนะสุ่มแบบไม่ได้เตรียมชี้หลักหมุดให้ผมดูสักหลักได้ไหมที่มีเลขอะครับ
ได้เลยครับ
อันไหนก็ได้ไปฮะสุ่มไป
อ่า
ถ้าโฉนดจริงจะต้องมีเลขอ้าวมา
มีแน่นอนครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยครับ
ไปเลยฮะ
ที่มีหลักหมุด
โอเครู้แล้วว่ามัดจำเท่าไหร่โอนเท่าไหร่ต่างๆถ้าโอนใครออกครับ
ค่าโอนเจ้าของออกให้100%ครับ
100% เนาะไอ้แปลงที่เรายืนอยู่นี่มีเจ้าของไหมครับ
แปลงที่เรายืนอยู่นี่กำลังจะมีคนมาวางจองแล้วครับผม
อ๋อแล้วผมจะมั่นใจได้ไงผมถามอะไรอย่าโกรธผมนะผมถามแทนผู้ซื้อนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าผมมาซื้อเนี่ยแล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าดินมันจะไม่สไลด์เพราะมันเป็นติดภูเขา
จริงๆต้องบอกว่าภูเขาเนี่ยครับเป็นดินเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อแปลงก่อนหน้านี้นะครับ แกก็เป็นคุณหมอแล้วแกก็มีการเอาทีมวิศวะเนี่ยนะครับมาดูในส่วนของแนวดิน ดินสไลด์ต่างๆนานาเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เกิดการจองกันเต็มที่ฉะนั้นตรงนี้ครับ ปัญหาเรื่องดินสไลด์เนี่ยภูเขามันมีมา100 ปีแล้วก็ดินที่เห็นอยู่ครับมันไม่ใช่ดินที่เรามาถมมันคือดินเดิมทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาน่ากังวลอะไร
อย่างนี้แสดงว่าผู้ซื้อเนี่ยสองเรื่องที่ผมยังคาใจคนซื้อหรือคนที่เขาจะมาวางมัดจำอะไรต่างๆเนี่ยสามารถขอดูเอกสารที่ราชการรับรองได้ว่าเป็นโฉนดกุดแดง
สามารถครับ
โฉนดนี้อีกนานไหมครับกว่าจะออก
จริงๆตอนนี้เราแบ่งแปลงลงหมุดแล้วก็ไม่น่าเกิน2 เดือนโฉนดแปลงย่อยทั่วทั้งหมดก็จะออกแล้วครับ
ก็ถึงบอกไงครับว่าโฉนดไม่ออกยังไม่ต้องจ่ายเงินแค่จองไว้ก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าจองภายใน2 เดือนโฉนดไม่ออกล่ะสมมตินะฮะ 5 เดือนผ่านไปโฉนดไม่ออกสมมติ
โอ้เราการันตีคืนเงินให้ได้เลยครับโฉนดต้องออกแน่นอน
นี่แหละ ผมต้องการถามให้สบายใจอย่างนี้แล้วก็ใครมาซื้อแล้วยังกลัวเรื่องดินสไลด์ก็เอามาคุยหลักเขาเรียกว่าอะไรฮะมาขอข้อมูลได้เลย
ครับ
มาเช็คดูจะเช็คยังไงว่าดินสไลด์ไม่ได้สไลด์เพราะที่ติดภูเขาบางทีเราอดไม่ได้เนาะที่จะระแวงกันนะครับ
ครับ มีทีมวิศวะมาเช็คให้เรียบร้อยครับไม่ต้องกังวลเลย
อันนี้ครับ จะได้สบายใจซื้อที่จะได้กลับไปนอนฝันดีแล้วก็ใช้ที่นั้นยังให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วระหว่างที่จะเดินไปนะครับผมถามอีกคำถามหนึ่งว่าฝั่งเนี้ยฮะ มีเจ้าของยังผมชอบตรงเนี้ย
ฝั่งนี้เรียกว่ากำลังมีว่าที่เจ้าของดีกว่าครับ
เนี่ยข้างหน้านู่นเลยนะครับ
ใช่ครับ มีว่าที่เจ้าของครับ
ว่าที่เจ้าของเหมือนก็ว่าที่เจ้าบ่าวว่า <laughs> ถ้าหลุดเนี่ยได้ไหมสมมติหลุดจอง
<laughs> ถ้าหลุดจองเดี๋ยวแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวมาคุยกัน ทีนี้แง้มให้ดูก่อนให้ฟังไว้ก่อนนะครับไปเราเดินกันไปเรื่อยๆอันนี้สู่แปลงที่สูงๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ใช่ตรงนี้เนาะสมมุติเรามายืนอยู่แปลงสูงๆอันนี้สูงสุดในโครงการเลยใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยครับเราจะเห็นหลักหมุดของกรมที่ดิน
หลักไหนครับ
หลักนี้เลยครับปูนที่เป็นกลมๆเนี่ยครับ
อ๋อ แล้วระหว่างเดินไปนี่มีเห็นเลขมั้งไหม
ถ้าเห็นเลข จะมีฝั่งด้านในสุดครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปมาต้องแรลลี่นะครับมีเลขไหมครับ ขออนุญาตโอเคเอาให้ชัดๆไปเลย
มีเลขครับ
นี่นะครับ จะๆเลยนะอันนี้ของสำนักงานที่ดิน ชัวร์เลยนะครับไม่มีปลอม
อันนี้ออกมา30 กว่าปีที่แล้ว
โอเคสบายใจได้อ๋อแสดงว่ามันเป็นชุดแดงมานานแล้วใช่ไหมครับ
เป็นครุฑแดงมาประมาณ30ปีแล้วครับโฉนดเนี่ยออกปี34
แต่ที่เรารอเนี่ยเรารอแบ่งแยกแปลงเล็กๆ
ใช่ครับ
ตอนแรกมันเป็นแปลงใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหยิ่งสบายใจนะครับ ไปเดินไปข้างหน้ากันต่อนะครับ ไปตามพี่ทั้งสองท่านไปเลยนะครับ โอ้ วิวสวยนครนายกนี่ภูเขามันเป็นอย่างนี้ทั้งปีเลยนะครับ
ทั้งปีครับแต่จริงๆถ้าต้องบอกว่าถ้าหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยเราจะมีหมอกแล้วมันจะเขียวกว่านี้เยอะเหมือนกันครับต้องบอกว่า
เขียว
เดือนนี้เป็นเดือนเมษาก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้เขียวชอุ่มเท่าหน้าฝนอยู่แล้วครับ
เนี่ยจริงๆนะถ้าเราไม่พูดเดือนเนาะเราทำคลิปไม่มีใครเชื่อนะคิดว่าเราทำคลิปกลางหน้าฝนแน่นอนนะครับเพราะภูเขาอะไรมันเขียวไปหมดเลย
ครับผม
เดี๋ยวขอดูวิวนิดนึงนะครับเดินไปดูวิวไปเรื่อยๆโอ้
ได้เลยครับ
บรรยากาศสวยแต่แปลงที่เรายืนนี่มีคนซื้อไปแล้วนะครับ
มีคนซื้อแล้วครับแปลงนี้
มีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ ไปดูแปลงที่เหลือกันนะครับผมจับประเด็นได้แล้วว่ามีแปลง1ไร่1งานกว่าๆอยู่2แปลงแล้วก็แปลงที่เหลือข้างบนนี่กี่ไร่นะครับ
ครับ จะมี2ไร่2งานครับจะเป็นฝั่งนู้นนะครับฝั่งเนี้ย2ไร่แต่ว่าฝั่งเนี้ยลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าเนี่ยน่าจะทำเป็นเหมือน พูลวิลล่าหรือเป็นรีสอร์ทหรือเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ
เอ้าอย่างนี้เขาทำได้เราก็ต้องทำได้
แน่นอนครับ
อ่ะโอเคมีเพื่อนบ้านแล้วล่ะครับห่วงไม่กี่เรื่องแล้วครับห่วงแค่อย่างที่บอกเลยเน้นโฉนดเป็นหลักเลยนะครับ ไม่หรอกไม่เคยมีข่าวมาบ่อยเขายงเขาใหญ่ใช่ไหมล่ะฮะ
ครับ
คนก็กลัวกัน
ของเราครุฑแดงแน่นอนครับไม่มีสปกแล้วมาย้อมแมวครับ
อันนี้สบายใจได้นะครับแล้วผมการันตีให้ว่ามันต้องชัวร์ นี่โอ้โหเห็นถนนเลยนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักนิดนึงนะขอดูถนนนิดนึงนี่รถผ่านมาพอดี ของเราหน้าโครงการนี้รถติดลาดยางเลยใช่ไหมครับ
ติดลาดยางเลยครับ
เอ๊ะตรงนี้พูดถึงนครนายกนี่ผมแวบขึ้นได้ว่าโรงเรียนอะไรนะจปรป่ะฮะ
โรงเรียนนายร้อยจปรครับ
กี่กิโลครับ
สักไม่เกิน7กิโลเนี่ยแหละครับ5 6 ถึง 7กิโลครับ
ก็
วิ่งตรงไปเนี่ยไม่ ผมว่าประมาณไม่เกิน10นาทีก็ถึงแล้วครับ
โอ้ยแสดงว่าอันนี้เหมาะแล้วราคาไม่ได้โดดนะนครนายกราคานี้ไม่กระโดดนะครับถือว่าเป็นราคาธรรมชาติมากนะครับระหว่างเดินไปขอเบอร์ไว้อีกรอบนึงครับ
0919289295ครับ
อ่ะโอเคครับไปเราเดินกันไปอีกเรื่อยๆนะครับ ที่แดดไม่ค่อยมีนะ
ครับจริงๆเขาเนี่ยครับมันช่วยบังแดดได้เยอะ
แล้วทิศทางล่ะครับขอดูฮวงจุ้ยนิดนึง
ด้านหน้าแปลงเป็นตะวันออกครับด้านหลังเป็นฝั่งหลังพินเขาฝั่งตะวันตกครับ
นะ แสดงว่าหันหน้าออกถนนลาดยางนี้คือทิศตะวันออก
ใช่ครับ
ด้านหลังเราคือตะวันตก
ใช่ครับ
อันนี้คือหลักฮวงจุ้ยเลยนะครับ
ครับ
นี่ผมถามตรงๆนิดนึงเราขึ้นมายืนข้างบนเนี่ยเรามองเห็นตัวจังหวัดนครนายกไหม
เห็นครับ
เห็นเลยใช่ไหมฮะ
เห็นครับถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นไฟในตัวเมืองนครนายกเลยครับ
ในตัวจังหวัดอยู่ตรงไหนครับ
ตัวจังหวัดคือด้านนู้นที่เป็นสิ่งปลูกสร้างแล้วก็
อ๋อแล้วอย่างนี้นะชมนี่นะชมได้ทุกวันไหมครับ
ลึกลงไปข้างล่างอะครับ ทุกวันครับ
ถ้าสมมุติกลางคืนนี่คนจะมาดูเองได้ไหม ดูไฟ
ดูได้ครับ
<laughs> มาได้นะครับมาดูกลางวันก่อนเดี๋ยวกลางคืนมาทีหลัง
ครับ ใช่ครับ
ให้เจอหน้าเจอตากันก่อนนะมาดูเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยขออนุญาตมาดูกลางคืนกัน
ครับผม
อย่างนี้โทรนัดนี่ต้องมีเวลาไหมครับ กี่โมงกี่โมงยังไง
จริงๆจริงๆก็ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นๆได้หมดครับแต่ว่าอยากให้มาตอนที่มัน ยังไม่มืดมากนะครับเพราะว่าจะได้เห็นวิวเห็นทิวทัศน์ของแต่ละแปลง
จะได้เห็น ส่วนอย่างที่บอกนอกเรื่องกลางคืนนั่นคืออยากจะมาดูชมวิวว่าชัวร์ว่ามาปลูกบ้านแล้วก็คือเปิดหน้าต่างมาเห็นแสงไฟนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ขอให้มาดูกลางวันก่อน
ใช่ครับ
แปลงนี้ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
แปลงนี้ยังอยู่ครับแปลงนี้เป็นแปลง2
นี่
ไร่ 2 งานนะครับที่อยู่ด้านบน
2 ไร่ 2 งานกดเครื่องคิดเลขแล้วเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ตกอยู่ประมาณสัก ตกอยู่ต่อไร่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2.7 ล้าน2 ไร่ 2 งานก็อยู่ประมาณ6 ล้านกว่าบาทครับ
ประมาณนั้นคร่าวๆขอบเขตนี่มันอยู่ตรงไหนบ้างครับเนี่ยฮะ
ครับ
เดี๋ยวชี้ผมดูนิดนึงสำคัญในแปลงนี้สำคัญอยากจะดูขอบเขตมุมสูง
ขอบเขต ครับผม ขอบเขตเนี้ยครับ จากหลักเขตถนนฝั่งซ้ายอะครับ
นั่นนะฮะ
นะครับวิ่งมาถึง ธงสีม่วง
ถามนิดนึงฮะจะได้ไม่งงไอ้รถแมคโครเนี่ยอยู่ในเขตเราไหม
รถแมคโครอยู่ก้ำกึ่งครับตอนนี้อยู่ในเขตแล้วครับ
เอาง่ายๆดูง่ายๆรถแมคโครอยู่ในเขตของเราในแปลง2 ไร่กว่านะ
ใช่ครับ
ก็คือง่ายๆมันมีธงสีม่วงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบเขตธงสีม่วงตรงนู้น
ครับ
ถึงธงสีม่วงประมาณนี้
ครับวิ่งขึ้นมาธงสีเขียวด้านบนครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บข้างหลังเรานี่ก็คือติดที่ภูเขาแล้วก็ป่าไม้แล้วนะครับเอ๊ะแล้วมันมีเสือไหม
ไม่มีครับ
เสือสิงห์กระทิงแรดไม่มีไก่ป่า
ไม่มีครับ เคยเห็นไก่ป่าครับ
พวกสัตว์น่ารักน่ารักมีแต่สัตว์ทำร้ายอันตรายคนไม่มี
ไม่มีครับ
แล้วปลูกบ้านปลูกตรงไหนในแปลงนี้ฮะสมมติ
จริงๆถ้าแปลงเนี้ยเรามองว่าเหมาะกับ ทำทั้งบ้านทั้งรีสอร์ททั้งคาเฟ่ด้านล่างอะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยพื้นที่ตรงรถแมคโครอยู่เนี่ยนะครับมันจะประมาณ1ไร่1ไร่เนี่ยด้านล่างเนี่ยจะทำเป็นคลับเฮาส์จะทำเป็นลานจอดรถอะไรก็ตามอะครับแล้วชั้น2ชั้น3เนี่ย มันจะเป็นลานกว้างประมาณ10เมตรก็สามารถปลูกพูลวิลล่ามีสระว่ายน้ำชมวิวด้านบนอยู่ได้ใช่ครับ
ทำได้อีกเยอะเลย เอ๊ะเมื่อกี้ผมจำไม่ได้แล้วไอ้แปลง1ไร่กว่าๆ2แปลงมันอยู่ตรงไหนนะครับ
มันจะอยู่ตรง แนวธงม่วงที่จะมีธง เล็กๆสีเขียวกับสีขาวอยู่เลยครับ
เอาง่ายๆว่าเนี่ยตรงที่มีพุ่มไม้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฝั่งนี้แปลงหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นแปลงหนึ่ง
ใช่ครับ
เข้าข้าวโอ้ยบรรยากาศใช้ได้เลยนะครับถือว่าคุ้มค่าแล้วอยากให้มาเที่ยวในหน้านี้เลยคือเขาเรียกว่าที่แก้ผ้าหน้าแล้งอ่ะปกติเขาจะแห้งแล้งกันภูเขาบางจังหวัดนี่แดงผลัดใบหมดเลย
ครับ
แต่อันเนี้ยอยากให้มาดูไปดูหน้าฝนไม่มีประโยชน์เพราะหน้าฝนที่ไหนมันก็เขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูความอุดมสมบูรณ์ดูความชุ่มชื้นต้องมาดูหน้าแล้ง
ครับ
นี่อันนี้ยืนยันได้ว่ากลางเมษานี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับหมอกมันหมอกเนาะตรงนี้ไม่ใช่ควันไม่ใช่ฝุ่นแน่นอน
ครับ ครับนครนายกเป็นจังหวัด
มัน
เรียกว่าเป็นจังหวัดเดียวรอบๆกรุงเทพที่เป็นพื้นที่สีเขียวทั้งจังหวัดมันจะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม ครับ
แล้วอย่างนั้นที่เรียกว่ามันเป็นหมอกเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้นไม้บางทีเนี่ยมันเกี่ยวนะมันอาจจะมีการเขาเรียกว่า เรียกไม่ถูกเหมือนกันไอน้ำนะครับความชื้นนี่ให้ดูภูเขาเน้นภูเขาเลยนะครับ
เขียวทั้งปีครับ
สวยงามมากนะครับใครสนใจยังไงลงมาดูนะครับ แล้วอย่างนี้ถ้ามานี่เวลาโทรมาจะบอกว่าถามว่าชื่อโครงการอะไรถามยังไงได้ไหม
โครงการพรามวิวเขาพระครับ
พามวิว
ใช่ครับ
เขาพระบอกอย่างนี้ปุ๊บรู้เลย
รู้เลยครับ
เพราะงั้นก็ลองดูแล้วกันใครชอบแปลงเล็กก็ลองดูเป็นเล็กใครชอบแปลงใหญ่ก็ลองดูแปลงใหญ่นะก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่จะได้เลือกตรงนี้มามีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหมครับ
อยากให้มาดูที่ดินวิวเขาสวยๆครับนครนายกเนี่ยต้องบอกว่าราคาขึ้นทุกปีนะครับลองไป เช็คราคาย้อนหลังนะครับ5ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีราคาลงนะครับแล้วก็แปลงติดลาดยางวิวเขาแบบนี้ครับ เรามั่นใจว่าเราขายของคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ครับผม
โอเคครับก็สมเหตุสมผลสมราคาคุยกันพูดง่ายๆแล้วมันไม่แพงด้วยเป็นโฉนดคู่แดงสำคัญอย่างนั้นเลยแล้วก็ที่ที่ติดภูเขาอย่างนี้ไม่ได้มีง่ายๆผมว่านครนายกมีไม่กี่แปลง แบบนี้
ผมว่าไม่เกิน3แปลงครับ
ลองมาดูเชื่ออย่าเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อที่เรา3คนพูดขอให้มาพิสูจน์แล้วกันเนาะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับก็ขอให้แปลงนี้นะครับสมปรารถนาสมความตั้งใจของผู้ที่จะปลูกบ้านทุกท่านเลยนะครับ โอเคยังไงว่าง
เดี๋ยวจริงๆถ้าจองภายในเดือนนี้เรามีส่วนลดพิเศษให้อีกครับ
เดือนนี้คือเดือนไหนครับ
เดือนเมษายนครับ
ลดเยอะไหม
เดี๋ยวมาคุยกันหน้าแปลงครับแค่บอกว่ามาจากคลิปพี่บอยเศรษฐีนาคราชเดี๋ยวเรามีส่วนลดพิเศษให้
โอเคครับใครได้ส่วนลดพิเศษไปก็อย่าลืมโทรหาผมมาแบ่งค่าตัวกันด้วย วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากแล้วก็ขอให้ปิดโครงการโดยไวแล้วก็มีโครงการดีๆอย่างนี้แง้มหน่อยที่จะมีอีกไหมครับ
มีอีกเรื่อยๆแน่นอนครับ
มีแน่นอนเพราะฉะนั้น ฝากเข้ามาพูดมาคุยมาเจอกันไว้จะได้ติดตามโครงการสวยๆอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าราคาเป็นธรรมมากอ่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากขอให้ปิดการขายไวๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บเดี๋ยวจะรบกวนพาไปดูที่จะให้ผมฟรีแปลงหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ดักคออ่ะขอบพระคุณมากทุกท่านนะครับลองมาชมดูบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ผมไปไหนนี่ขอด่าเลย <laughs> ขอบคุณมากกับเซ้าเยอะแยะกันไปความสุขที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาครับธรรมชาติรอบตัวเราขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับไปแล้ว